มี remap ถ่ายล่างแล้วก็คลัตช์ชุดผ้าผสมหน่อยเนาะโอเครถมีวัดบูทบ่ลืม บ่มีหยังเนาะโอเคนั่งทางบนเลยครับลูกค้า D-Max เก่านะครับรถเดิมอยาก remap นะครับรถอืดก็อยากทำการ remap เพิ่มแรงมาแรงบิดแล้วก็คลัตช์เป็นคลัตช์เพิ่งเปลี่ยนแผ่นมานะครับมันเสียงดังเดี๋ยวที่ลองสตาร์ทเบิ่งว่ามันดังแบบใดถ้าเป็นจังซี่ชุดคลัตช์อายาแก้ให้มันเงียบกว่านี้แม่นบ่
เนี่ย
เงียบกว่านี้แต่ซ้ำนี่ผมว่ามันเงียบแล้วถ้าสิเอาเงียบกว่านี้50 50 หมายถึงความเงียบถ้าอยากให้เงียบกว่านี้นะครับ
หมายถึง บ่ได้เปลี่ยนชุดใหม่
ก็คือชุดใหม่นั่นแหละ
50 50ว่าสิเงียบกว่านี้บ่นะครับ
ครับเพราะว่าตอนนี้คือปกติของมันแหละ
อ๋อปกติถ้าเปลี่ยนไปก็สิคือดังคือเก่า
ครับประมาณนี้แหละถ้าเปลี่ยนไปอาจจะเสียเงินที่มือซื้อได้ถ้าคลัตช์บ่ลื่นผมก็บ่แนะนำให้เปลี่ยนดอกนอกจากว่ามันสิลื่นแต่ว่าถ้า remap ไปนี่บ่แน่แรงมาแรงบิดกำลังเครื่องมันเพิ่มขึ้น
ก็บ่เป็นหยังหรอกครับเปลี่ยนใหม่เลย
ยกชุดเลยหน่อยเนาะ
ยกชุดเลย
โอเคครับ
เพราะว่าเปลี่ยนแผ่นคานกับพันกว่าบาทเท่านั้นก็เลยแต่ว่าก็ค่ายกเขาอีกเป็นพัน
ครับ
2,000กว่า
ค่ายกไปที่ไหนก็1,500ถึง 2,000
พัน พันหนึ่ง
ครับ
แต่ remap ได้ใส่ได้โดนแม่นบ่ชุดนี้
ชุดคลัตช์นี่ไว้ขึ้นอยู่กับการใช้งานครับถามว่าได้โดนบ่แสนสองแสนหมดแล้วขึ้นอยู่กับการใช้งานเฮาคือกันครับ
แต่ยิ่งกระจากบ่ได้เฮ็ดธรรมดา บ่ให้เวลาแซงเวลาหยังมันเร็ว
ตัวนี้นะไอ้ขี้มวนแล้วบ่แข็งบ่สั่นชุดผ้าผสม
นิ่มนิ่มเทียบเท่าคาดเดิมเลยนะครับ
บ่ให้ บ่มาแบบสั่นหัวดื้อๆๆยามออกนะเอาแบบธรรมดาออกเฮานี่
ครับตัวนี้เป็น V 2 สั้นรับแรงรับบูทได้หลายบูทได้30ปอนด์30 35ปอนด์เป็น V 2สั้นผ้าผสม
เพิ่นจะใส่ให้หลายปานใดล่ะบู
บูทเดิมประมาณ10 15ปอนด์ไหนเทอร์โบเดิมครับเต็มที่มันประมาณนั้น limit
ถ้าเราแต่งเขาก็30ขึ้น
กะครับถ้าเปลี่ยนเทอร์โบก็ up 30 35
ทางร้านเฮาก็เขียนไฟล์เองนะครับตัวนี้ยกหัวฉีดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าเพิ่นอยากได้ควันบางๆแต่ว่าเฮาก็ไปลองที่นึงนะครับเพราะว่าบางคันยกได้น้อยควันมันก็หลายนะครับ ตัวนี้เป็นเบิร์นตัดซับเบิร์นนะครับโอเคเพิ่นเน้น step ใส่งานนะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านล่างด้านล่างก็สิประมาณนี้นะครับหลังจากจูนเข้าไปแล้วเดิมๆมันก็เป็นจังซี่เนาะตัวนี้เฮาจูนเข้าไปแล้วก็เป็นแนวนี้ครับผมรูปด้านล่างก็จะเนียนๆจังซี่เนาะครับแต่ว่าถึงเนียนกับบ่ฮู้เนาะครับว่าการขับขี่มันสิเป็นแนวใดเดี๋ยวเฮาถ้าฟังจากลูกค้าอีกที่นึงนะครับว่าเพื่อนสิพอใจบ่ ตัวนี้เป็นตารางจูนบูทเทอร์โบนะครับก็จะประมาณนี้ครับผมเนียนๆเลยสำหรับลูกค้าที่อยากได้เนียนๆนะครับขับ smooth เขามาปรึกษาได้เลยนะครับเนาะบ่กระโชกโคกภาคคือเฮาจูนได้ให้เบิดนะครับจนกว่าเฮาเบิดความสามารถเฮาก็สิบอกว่าโอ้ผมจูนบ่ได้แล้วครับจังซี่นะตัวนี้เป็นการคันเร่งนะครับ แล้วแต่ผู้เพิ่นสิเอิ้นเนาะครับแต่ว่าถ้าเร็วก็จะเอาลงให้อีกตัวนี้ก็จูนไว้ระดับปานกลางครับผมโอเคครับเดี๋ยวถ้าลูกค้าไปลองเลยครับผม
ก็ถึงขั้นตอนการยกเกียร์ขึ้นใส่ครับขึ้นใส่แล้วก็ต้องขันน็อตยึดให้หมดทุกตู้ ทางเฮาได้ล้างทำความสะอาดให้มันใหม่ครับนี่คือข้อดีของร้านครับล้างทำความสะอาดให้พอครับผม
แม่นครับใช้งานกับประมาณนี้บ่อย
ครับ
อยากเพิ่มเติมหม่องใดบ่ครับ
พอดีแล้วครับ
พอดีเนาะ
ครับ
หรือลองเอาไปใช้งานเบิ่งก่อนก็ได้
ครับ
ถ้าอยากเพิ่มเติมจุดใดก็จังแวะเข้ามาก็ได้ครับคือในเรื่องไฟจูนนี่เฮาอัปเดตแก้ไขให้ฟรีอยู่แล้ว เรื่องไฟจูน คือว่าตอบโจทย์ไว้
ตอบโจทย์
มา remap นี่
ตอบโจทย์ดีอยู่ครับ
คือความต้องการของอ้ายคืออยากให้มันเป็นแบบใดครับ
สเต็ปใช้งานนี่นะครับ
อยากให้มันขับ
ครับสมูทครับ
ครับ
ดี เหยียบกับแบบให้พุ่งนะ
อยากเพิ่มกำลังของเครื่องยนต์จังซี่แม่นบ่อ้าย
แม่นครับ
ของเดิมนี่มันก็
ของเดิมมันจะอืดแน่
อืด ครับส่งงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ D-Max เก่าคันสีดำนะครับ มี remap แล้วก็ยกคลัตช์เปลี่ยนชุดคลัตช์ OMC ครับ เป็นผ้าผสม V2 ชั้นนะครับ เปลี่ยนลูกปืนของ BRC ไปก็นิ่มเลยบ่แข็งนะครับสำหรับชุดคลัตช์ OMC งาน remap ก็ทำการส่งงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ remap หรือว่า
โอ้ ได้การเลย ไฟ
อัปเกรดนะครับ อัปเกรดพวกความแรง พวกหัวฉีดเทอร์โบนะครับ หรือว่าจะเป็นชุดระบบส่งกำลังก็จะเป็นชุดคลัตช์นะครับ ก็สามารถสอบถามได้นะครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีวารินทร์ครับผม ขอบคุณครับ